สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราขอนำเสนอสมุนไพรที่มีชื่อเรียกว่า ต้นข่าลิง คือข่าในประเทศไทยไม้ตระกูลข่ามีสายพันธุ์ที่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นข่าเหลืองหรือข่าตาแดงที่นิยมใช้นำมาประกอบอาหารนะคะ แล้วก็ ข่าหยวก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าข่าที่นิยมใช้ทำยาแล้วก็ถือเป็นสมุนไพรที่หาได้ยากตัวหนึ่ง เพราะอาจจะยังจะต้อง หาในป่าหรือในธรรมชาติอยู่นะคะ ต้นหนึ่ง ก็คือต้นนี้ค่ะ ข่าลิง ข่าลิงจะมีขนาดของใบ ที่เล็กกว่าต้นข่าปกติ นะคะ การแตกกอหรือลักษณะใบเขาก็จะคล้ายกับข่าทั่วๆไปเพียงแต่ใบมีขนาดเล็กกว่า นะคะ ถือเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปี มีเหง้าใต้ดิน มีลำต้นสูงได้ถึง 120 เซนติเมตร ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปใบหอกหรือใบ ถึงใบหอก แกมไข่นะคะ กลีบดอกสีขาวแกมเขียว แล้วก็มีผล รูปทรงกลมหรือเกือบกลม ขนาดของผลประมาณ 8 มิลลิเมตร ผลสุกสีแดง มีเมล็ด 3-5 เมล็ด มีกลิ่นหอม ในตำรับยาพื้นบ้านอีสานนะคะ จะใช้เหง้าแช่น้ำดื่มแก้หอบหืด ตำรายาไทยใช้เหง้าฝนรับประทานแก้จุกเสียดแน่นท้อง ขับลมในลำไส้ แล้วก็อุดแก้ปวดฟัน ถือเป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำรับยาไทยที่หายากแล้วก็น่าสะสมสายพันธุ์ไว้อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ต้นข่าลิง ก็มาบอกเล่าให้รู้จัก หน้าค่าตาสรรพคุณจะได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีพืชตระกูลข่าหลากหลายมากนะคะ แล้วก็ข่าลิงก็เป็นหนึ่งใน พืชกลุ่มนี้ที่มีสรรพคุณทางยา ที่น่าสนใจแล้วก็มีใช้กันมาตั้งแต่อดีตนะคะ ต้นข่าลิงค่ะวรากรสมุนไพรก็จบการนำเสนอเรื่องข่าลิงแค่นี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ ส่วนต้นพันธุ์นั้นก็พอมีอยู่บ้างไม่มากนะคะ ยังสั่ง จากธรรมชาติเพราะ ยังไม่พบการเพาะเลี้ยง ตามสวนหรือที่ไหนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็ใครอยากสะสมสมุนไพรหายากตัวหนึ่ง ที่มีความเฉพาะตัวมีเอกลักษณ์นะคะ ก็แนะนำเลยต้นนี้ต้นข่าลิงนะคะวรากรสมุนไพรขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาโดยตลอด สวัสดีค่ะ